พี่ชายอยู่ไหน
อาริไซเดอร์ ไปเลย เกลลี่จะขึ้นแล้วเหรอลูก อ่าเดี๋ยวแม่รอข้างล่างนะคะ อ่าตอนนี้ดีไซน์ไปด้วยดีไซน์ตามพี่เกลไปอ่ะลื่นลงมาเลย ว้าว เอาไปดีไซน์โอ้โห สนุกมาก ตอนแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวรีกับดีไซน์ ดีไซน์อยู่ไหน มาแล้วพี่ไม้ โอ้โหสงสัยหนัก จมลงนี่เลยนะจุ๋ม เอาตอนนี้มาสามคนพี่ใหม่ด้วย ไม่ซิ่งเลยเพราะว่าพี่ใหม่ตัวหนัก เออ อันนี้ซิ่ง อันนี้ซิ่งมาก เอามาแล้วมาแล้ว เกลลี่มาเลยเกลลี่นี่มากับน้องดีไซน์นะคะโอ้
ปล่อยมือด้านข้าง มา
นั่งสมาธิสมาธิโมโหน้ำโมตัสสะเออ
สบาย เราหมด เอาเอานั้นลงท่าอะไรเนี่ย
นี่ตอนนี้เกลลี่มาเล่นแมคโครนะคะทุกคนโอ้โหแปดขวบก็เล่นได้นะเนี่ย
หันมาน้องแก้ว
เกลลี่ตักเลยตักทรายก่อนลูกตักได้ไหมคะ
สวย
ตักได้โอ้นี่ตักทรายตักทรายโอ้โห โอ้โห สับเข้าไป ยกมาแล้วยกทรายมาแล้วปล่อยทรายสิปล่อยทรายสิ
ขอ ไอ้ทานขอหน่อยนี่
โอ้
ไอ้ทานคิดถึงไอ้ทาน
เป็นอย่างนี้นะ นี่นะคะตอนนี้เราก็ผจญภัยเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเกลลี่โอเคเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะนี่ตอนนี้จะขึ้นรถกลับบ้านแล้วนะคะทุกคนโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
บ๊ายบาย